สวัสดีครับผม Pao Isara ในคลิปนี้คือคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Halo 3 แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องขอขายของนิดนึงท่านผู้ชมครับผมรู้สึกง่วงอ่ะและนี่คือสติกเกอร์นกฮูกง่วงเพียงแค่สมัคร Membership ช่องผมในราคาเพียงแค่ 50 บาทต่อเดือนก็รับนกฮูกง่วงไปนั่งสับประงกต่อท้ายชื่อพร้อมกับรับสติกเกอร์นกฮูกง่วงน่ารักน่ารักไปไว้ใช้เล่นในกล่องคอมเมนต์และแชทไลฟ์สดได้ครับโอเคขายของเสร็จแล้วอ่ะเข้าเรื่องกันเลย ก็สำหรับเนื้อเรื่องในเกมภาค 3 นี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่ปิดไตรภาคแรกของเกมซีรีส์ Halo โดยเหตุการณ์ของมันจะต่อเนื่องจากฉากจบของเกมภาค 2 ทันที เมื่อ Master Chief ได้ลักลอบขึ้นยาน Dreadnought ของพวก Covenant และใช้มันเดินทางกลับมายังโลก และในช่วงที่มันกำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ Master Chief ก็ได้ใช้ชิ้นส่วนของยานในการปลีกตัวออกและร่อนลงสู่พื้นผิวได้ในที่สุด ช่วงเวลาต่อมาที่บริเวณป่าแถบแอฟริกันตะวันออก จุดที่ Master Chief ได้ร่วงลงก็ได้ถูกพบเข้าโดยทีมช่วยเหลือของจ่าจอห์นสัน
This ain't good.
Damn. How far did he fall?
2 kilometers, easy.
Stay sharp. Corman?
His armor's locked up. Gel layer could have taken most of the impact. I don't know, Sergeant Major.
Radio for VTOL. Heavy lift gear. We're not leaving him here.
Yeah, you're not.
Oh, crazy fool. Why do you always jump? One of these days, you're gonna land on something as stubborn as you are. And I don't do bits and pieces. Where is she, Chief? Where's Cortana?
Don't make a girl a promise if you know you can't keep it.
She stayed behind.
Chief, wait! The Arbiter's with us! Come on now. We've got enough to worry about without you two trying to kill each other.
Were it so easy.
We must go. The brutes have our scent.
And they must love the smell of green.
แล้วในช่วงนี้ผมจะขออธิบายเกี่ยวกับตัวของ Arbiter เทวาดามีและสถานการณ์ปัจจุบันของเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์อิลิสกันเล็กน้อย เริ่มจากเทวาดามีเขาได้เปลี่ยนชื่อกลับเป็นเทวาดาม จากการที่ตัวของเขาได้แยกออกจากจักรวรรดิโควาแนนต์และในส่วนของเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์อิลิสคนอื่นๆในตอนนี้ Prophet of Truth ได้มีคำสั่งในประเทศเผ่าพันธุ์อิลิสออกจากจักรวรรดิโควาแนนต์รวมถึงมีคำสั่งให้สังหารเผ่าพันธุ์อิลิสทั้งหมดลงด้วย ส่งผลให้หลักๆในตอนนี้พวกอิลิสที่ได้แยกตัวออกจากโควาแนนต์ก็ได้หันมาเข้าร่วมกับทางฝั่งมนุษย์กลับเข้าสู่เนื้อเรื่องในตอนนี้ Master Chief เทวดามและทีมของจ่าจอห์นสันจะร่วมมือกันเพื่อฝ่ากองกำลังของโควาแนนต์ไปยังจุดนัดพบเพื่อถอนกำลังกลับฐาน เมื่อกลับมาถึงฐานจากข้อมูลทั้งหมดที่ทางฝั่งมนุษย์มีในตอนนี้ ดูเหมือนว่า Prophet of Truth ต้องการที่จะเปิดการทำงานของ artifact โบราณของ Forerunner ที่ถูกฝังอยู่ภายใต้เมืองนิวมอมบาซาดังนั้นทางศูนย์บัญชาการจึงต้องการให้ Master Chief เข้าไปทำลายแนวป้องกันปืนต่อต้านอากาศยานของพวก Covenant เพื่อเปิดทางให้กองทัพอากาศสามารถเข้าโจมตีได้ แต่ว่าก่อนจะได้ทำตามแผนพวก Covenant ก็ได้ค้นพบฐานทัพและทำการเข้าโจมตี ทางฝั่งของมนุษย์ตัดสินใจถอนทัพและทำการระเบิดฐานทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลไปถึงฝั่งของ Covenant โดย Master Chief จะเป็นคนที่ทำการจุดระเบิดและสามารถหนีออกมาได้ ก่อนที่เขาจะรวบรวมกลุ่มทหารที่เหลือรอด และนำทัพเข้าโจมตีปืนต่อต้านอากาศยานของพวก Covenant ซึ่งเมื่อ Chief ทำสำเร็จดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไป เมื่อพวก Covenant สามารถใช้ artifact ในการเปิดประตูมิติ และนำกองทัพที่เหลือเข้าผ่านประตูมิติไป และสถานการณ์ก็กลับยิ่งเลวร้ายลงกว่าเดิม เมื่อมียานรบลำหนึ่งของพวก Covenant ที่ได้ถูกยึดครองโดย The Flood ทำการวาร์ปเข้ามายังโลกและได้ร่วงลงในพื้นที่ใกล้เคียง ส่งผลให้ทางฝั่งของมนุษย์จำเป็นต้องรีบหาหนทางในการรับมือกับศัตรูกลุ่มนี้ แต่ว่าในโชคร้ายก็ยังพอมีโชคดีหลงเหลืออยู่บ้าง เมื่อกองกำลังทางฝั่งของอีลิสได้เข้ามาช่วยมนุษย์ในการต่อสู้กับ The Flood จนในท้ายที่สุด พวกเขาก็สามารถหยุดยั้งการแพร่กระจายของ The Flood บนดาวโลกได้สำเร็จ และที่สำคัญกว่านั้น พวกเขาสามารถจับสัญญาณบางอย่างจากภายในยานที่พวก The Flood ใช้เดินทางมา และพวกเขาเชื่อว่ามันคือตัวของคอทาน่าส่งผลให้ Master Chief รีบเข้าไปสำรวจภายในยานลำดังกล่าว
Chief,
Cortana?
High Charity, the Prophet's holy city is on.
Cortana!
Reclaimer. I must act quickly before your construct suffers any further trauma.
Wait. Leave her alone.
If we do not take this device to a safe location, somewhere I can make repairs.
On Halo, you tried to kill Cortana. You tried to kill me.
Protocol dictated my response. She had the activation index, and you were going to destroy my installation. You did destroy my installation. Now I have only one function, to help you, Reclaimer, as I always should have done.
Will it live, Oracle? Can it be saved?
Uncertain. This storage device has suffered considerable trauma. Its matrices are highly unstable.
Perhaps one of our technicians.
That will not be necessary.
Chief!
Success!
High Charity, the Prophet's holy city is on its way to Earth, with an army of Flood. I can't tell you everything. It's not safe. The Gravemind, it knows I'm in the system.
It's just a message.
Let it play.
กลับกลายเป็นว่าคอทาน่าที่พวกเขาพบเป็นเพียงแค่ข้อความที่ถูกบันทึกเอาไว้ และใจความสำคัญก็จะพอสามารถสรุปได้ดังนี้ เริ่มจากยาน High Charity ยานแม่ของพวก Covenant ที่ได้ถูกพวก The Flood ยึดครองไปแล้ว ในตอนนี้มันกำลังเดินทางมายังดาวโลกพร้อมกับกองทัพของ The Flood จำนวนมหาศาล และข้อมูลสำคัญอีกอย่างก็คือ ที่อีกฟากหนึ่งของประตูมิติที่พวก Covenant ได้ทำการเปิดขึ้น มันมีหนทางในการหยุดยั้งพวก The Flood โดยไม่จำเป็นต้องเปิดการทำงานของ Halo ซึ่ง Master Chief ก็เลือกที่จะเชื่อข้อมูลของคอทาน่าที่อาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการหยุดยั้งพวก The Flood ได้ และในช่วงเตรียมการหลังจากนี้กองทัพของมนุษย์จะคอยตั้งหลักป้องกันอยู่ที่ดาวโลกเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับกองทัพของ The Flood ที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่ Master Chief กัปตันมิแรนดาและกองกำลังของพวก Elite จะเดินทางข้ามประตูมิติไปตามข้อมูลของคอทาน่าและเมื่อพวกเขาข้ามมาสิ่งที่พวกเขาพบก็คือวงแหวน Halo หมายเลข0ซึ่งจะเป็นที่รู้จักกันในชื่อของ The Ark กองยานรบของพวก Elite จะปะทะเข้ากับกองยานรบของพวก Covenant ซึ่งในขณะที่พวก Elite จะคอยต่อสู้ทางด้านอากาศ Master Chief และกองกำลังของมนุษย์ที่เดินทางมาด้วยจะรับหน้าที่ในการรบภาคพื้นดิน และเมื่อพวกเขาลงสู่พื้นผิวเป้าหมายต่อไปของพวกเขาก็จะเหมือนกับตอนที่อยู่บน Halo วงอื่น ซึ่งนั่นก็คือการหาห้องควบคุมของ Halo ให้พบ ซึ่งสำหรับในกรณีของ The Ark การที่พวกเขาจะสามารถเข้าถึงห้องควบคุมของมันได้ พวกเขาจำเป็นต้องกระจายกันไปเพื่อปิดโล่พลังงาน 3 จุดที่ปกป้องห้องควบคุมของ The Ark เอาไว้ ซึ่ง Master Chief และเทวดามจะสามารถปิดโล่พลังงานในส่วนของจุดที่ 1 และ 2 ได้สำเร็จ ในขณะที่จ่าจอห์นสันที่มุ่งหน้าไปยังจุดที่ 3 ก็ได้แจ้งเข้ามาว่าพวกเขาได้ถูกข้าศึกโจมตีอย่างหนักจนทำให้ไม่สามารถปิดการทำงานของจุดที่ 3 ได้ และเมื่อชีฟได้มุ่งหน้าไปปิดโล่พลังงานในจุดที่ 3 เขากลับไม่พบตัวของจอห์นสันหรือแม้กระทั่งคนในหน่วยของเขาแม้แต่คนเดียว และเมื่อชีฟได้ทำการปิดโล่พลังงานสำเร็จศัตรูที่พวกเขาไม่คาดคิดก็ได้ตามมาอีกจนได้ พวก The Flood ได้ใช้ยาน High Charity วาร์ปเข้ามาและพุ่งชนใส่ The Ark ซึ่งจากการปรากฏตัวขึ้นของพวก The Flood มันก็ยิ่งส่งผลให้พวก Covenant รีบเร่งมือในการเปิดการทำงานของ The Ark ส่งผลให้ Master Chief เองก็ต้องรีบมุ่งหน้าไปยังห้องควบคุมของ The Ark ก่อนที่มันจะสายเกินไป
Around us, we tread the blessed path. In a moment I will light the rings, and all who believe shall be saved.
Chief, how close are you?
Not close enough.
That the best you got? Oh, come on. Impress me.
Stop, you imbecile! He wants you to kill him. I'd prefer that you did not.
What's the matter, big shot? Can't start your own party?
I admit, I need your help. But that secret dies with all the rest.
Johnson, sound off!
<laughs> Get out of here!
Not without you.
You delay the inevitable. One of you will light the rings. You cannot hope to kill them all.
You're right.
Do it. Me and you. Now. No!
Your forefathers wisely set aside their compassion, steeled themselves for what needed to be done. I see now why they left you behind. You were weak, and gods must be strong.
Do not shoot, but listen. Let me lead you safely to our foe. Only you can halt what he has set in motion.
Master Chief และเทวดามจะเดินทางมาถึงห้องควบคุมของ The Ark แต่ว่ามันก็สายเกินไปเมื่อ Prophet of Truth ได้เริ่มการทำงานของ The Ark ขึ้น ในช่วงระหว่างนั้นก็จะมีการเปิดเผยว่าจ่าจอห์นสันได้ถูกจับตัวมา และถูกบังคับให้เริ่มการทำงานของ The Ark ซึ่งในส่วนนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อย ซึ่งดูเหมือนว่าพวก Covenant จะไม่สามารถเปิดการทำงานของ Halo หรือของ The Ark ได้ แต่ว่าในทางกลับกันมนุษย์บางคนสามารถเปิดการใช้งานของมันได้ ดังนั้น Prophet of Truth จึงได้ทำการลักพาตัวจ่าจอห์นสันมา เพื่อบังคับให้เขาเปิดการทำงานของ The Ark นั่นเอง และในช่วงระหว่างนั้นกัปตันมิรันดาก็ได้ขับยานพุ่งชนเข้ามา เพื่อหวังที่จะช่วยจ่าจอห์นสัน แต่ว่าด้วยจำนวนของศัตรูที่มากเกินไป บวกกับการที่เธอรู้ว่าในตอนนี้มนุษย์คือเผ่าพันธุ์เดียวที่จะสามารถเปิดการทำงานของ Halo และ The Ark ได้ ดังนั้นเพื่อหยุดยั้งไม่ให้ Prophet of Truth สามารถเปิดการทำงานของ The Ark ตัวของจอห์นสันและมิรันดาจำเป็นต้องตาย แต่ว่าในวินาทีที่มิรันดาลังเลก่อนจะเหนี่ยวไก เธอก็ถูก Prophet of Truth ยิงปืนจากด้านหลังใส่จนเสียชีวิต ซึ่งมันก็ส่งผลให้จอห์นสันถูกบังคับให้เปิดการทำงานของ The Ark ได้ในที่สุด ในส่วนของ Master Chief และเทวดามที่ได้เพิ่งมาถึง พวกเขาทั้งสองคนจะได้รับการติดต่อจาก Gravemind ผ่านร่างของ The Flood ที่มันได้ควบคุมอยู่ โดยในตอนนี้ Gravemind จะร่วมมือกับทั้งสองคนในการกำจัด Prophet of Truth และทำการหยุดยั้งกระบวนการยิงของ Halo วงอื่น
Stop the rings. Save the rest.
Can you see, Arbiter? The moment of salvation is at hand.
It will not last.
Your kind never believed in the promise of the sacred ring.
Lies for the weak, beacons for the deluded. I will have my revenge. On a prophet, not a plague.
My feet tread the path. I shall become a god!
You will be food, nothing more.
No! I am Truth! The voice of the Covenant!
So, you must be silenced.
ทั้งสองคนจะสามารถหยุดยั้ง Prophet of Truth และปิดการทำงานของ The Ark ลงได้สำเร็จ และหลังจากนั้นเมื่อเห็นว่าหมดประโยชน์ Gravemind จึงได้ทำการทรยศทั้งสองคนจ่าจอห์นสันจะนำร่างของมิรันดาขึ้นยานและสามารถหนีออกไปได้ ในขณะที่ชีฟและเทวดามจะถูกขัดขวางเอาไว้ ส่งผลให้ทั้งสองคนจำเป็นต้องฝ่าพวก The Flood ออกไปเพื่อหาทางหนี เมื่อทั้งสองคนสามารถหนีออกมาได้ Master Chief จะเห็นภาพโฮโลแกรมของคอทาน่าคอยนำทางเขาไปหาอะไรบางอย่าง และสิ่งที่เขาได้ค้นพบก็คือวงแหวน Halo หมายเลข 8 ที่ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ เพื่อมาทดแทนวงแหวน Halo วงเดิมที่ได้เคยถูก Master Chief ทำลายไปในเกม Halo ภาคแรก และในตอนนี้จากการที่ Master Chief มองว่าพวก The Flood มันเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มันก็ทำให้เขาตัดสินใจที่จะเปิดการทำงานของ Halo วงใหม่ที่เพิ่งถูกสร้างขึ้น และการจะเปิดใช้งาน Halo ได้ชีฟจำเป็นต้องมี Index และในตอนนี้คนที่ยังพอมี Index ติดอยู่กับตัวก็คือคอทาน่าซึ่ง Index ที่คอทาน่าได้เก็บเอาไว้มันมาจากวงแหวน Halo จากเกมภาคแรก ซึ่งในตอนนี้ตัวของคอทาน่ายังคงอยู่บนยาน High Charity ทำให้ที่นั่นจึงเป็นเป้าหมายต่อไปของ Master Chief เพื่อทำการช่วยเหลือคอทาน่าออกมา
You found me. But so much of me is wrong. Out of place. You might be too late.
You know me. When I make a promise.
You keep it.
Master Chief จะสามารถฝ่าฝูง The Flood เข้ามาภายในยาน High Charity และสามารถช่วยคอทาน่าที่อยู่ในสภาพอ่อนแรงได้สำเร็จ พวกเขาทั้งสองคนจะหนีออกจากยาน High Charity และมุ่งหน้าไปยังห้องควบคุมของ Halo ต่อไป จากสถานการณ์ในตอนนี้กองกำลังของพวก Elite และกองกำลังของมนุษย์ได้เดินทางกลับไปยังดาวโลก ซึ่งก็จะเหลือเพียงแค่ Master Chief คอทาน่า เทวดาม และจ่าจอห์นสัน ที่จะทำหน้าที่ในการเปิดการทำงานของวงแหวน Halo ต่อไป
Yank me, Chief.
I'm not gonna lose her, too.
Oh, hello. Wonderful news. The installation is almost complete.
Terrific.
Yes, isn't it? I have begun my simulations. No promises, but initial results indicate this facility should be ready to fire in just a few more days.
We don't have a few more days.
But a premature firing will destroy the Ark.
Deal with it.
Will destroy this installation. Unacceptable! Unacceptable! Absolutely unacceptable! Protocol dictates action! I see now that helping you was wrong! You are the child of my makers, inheritor of all they left behind. You are Forerunner. But this ring is mine.
ในช่วงก่อนที่จ่าจอห์นสันจะเปิดการทำงานของ Halo Guilty Spark ก็ได้แจ้งข้อมูลว่ามันจำเป็นต้องใช้เวลาอีกไม่กี่วัน เพื่อที่จะให้วงแหวน Halo อยู่ในสภาพที่พร้อมยิง แต่ว่าพวกเขาไม่มีเวลามากขนาดนั้น และจำเป็นต้องเปิดการใช้งานของ Halo ทันที ซึ่งในส่วนนี้การยิงวงแหวน Halo ก่อนกำหนด มันจะส่งผลให้ตัวของวงแหวนถูกทำลายไปพร้อมกับ The Ark ซึ่งจากผลลัพธ์ตรงนี้มันก็ทำให้ Guilty Spark ไม่สามารถยอมรับได้ และเริ่มทำการโจมตีใส่คนที่เหลือ ส่งผลให้ Master Chief จำเป็นต้องกำจัด Guilty Spark ลงก่อนที่จะเริ่มการทำงานของ Halo Guilty Spark ถูกกำจัดและจ่าจอห์นสันก็บาดเจ็บปางตาย ซึ่งในส่วนนี้ชีฟจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้ก่อนที่จอห์นสันจะตายลงในเวลาต่อมา หลังจากนั้นชีฟและคอทาน่าจะเปิดการทำงานของ Halo ส่งผลให้พวกเขาที่เหลือในตอนนี้ต้องรีบหาทางหนีไปยังยาน Forward Unto Dawn เพื่อใช้มันเป็นยานในการหลบหนีก่อนที่ Halo จะเกิดการระเบิดขึ้น
Got it, Chief! Jump! Floor it! Right into the hangar! Hang on!
Chief! If we don't make it,
We'll make it.
It's been an honor serving with you, John.
Master Chief Cortana และเทวดามจะสามารถขึ้นยาน Forward Unto Dawn ได้ทันเวลา และหลังจากนั้นในช่วงเหตุการณ์ฉากจบของเกมก็จะสามารถสรุปได้ดังนี้ เริ่มจากยาน Forward Unto Dawn ที่กำลังหนีออกจากรัศมีแรงระเบิดของ Halo ดูเหมือนจะมีเพียงแค่เทวดามที่อยู่ในบริเวณยานส่วนหน้า ที่สามารถเดินทางกลับไปยังโลกได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่ Master Chief และ Cortana ที่อยู่ในบริเวณยานส่วนหลัง ได้ถูกแรงระเบิดจาก Halo เข้าไปจนใครๆก็คิดว่าพวกเขาได้ตายไปแล้ว ในทางฝั่งของโลกด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ จากการตายของ Prophet of Truth ส่งผลให้จักรวรรดิโคเวแนนต์ล่มสลาย พร้อมกับพวก The Flood ได้ถูกกำจัดจนหมดสิ้น สงครามระหว่างมนุษย์และจักรวรรดิโคเวแนนต์ได้สิ้นสุดลง ส่งผลให้ในช่วงหลังจากนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งสันติเสียทีและในทางฝั่งของเผ่าพันธุ์อีลิสหลังจากจบสงคราม พวกเขาก็เดินทางกลับดาวบ้านเกิดต่อไป และในท้ายที่สุดจะมีการเปิดเผยว่า Master Chief และ Cortana ยังไม่ตาย ซึ่งภายในตอนนี้พวกเขาติดอยู่ในส่วนหลังของยาน Forward Unto Dawn ท่ามกลางอวกาศ ซึ่ง Cortana จะทำการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเผื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีใครมาพบพวกเขาเข้า ส่วน Master Chief ก็จะเข้าไปนอนในกล่องไครโอและเข้าสู่สภาวะจำศีล เพื่อรอวันเวลาที่เขาจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง และเหตุการณ์ทั้งหมดภายในเกม Halo ภาค 3 ก็ได้จบลงในจุดๆนี้ครับ รบกวนท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ Subscribe ช่องผม และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม และในสุดท้ายนี้ผม Pao Isara ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Chief? Can you hear me? I thought I'd lost you too.
What happened?
I'm not sure. When Halo fired, it shook itself to pieces. Did a number on the Ark. The portal couldn't sustain itself. We made it through just as it collapsed. Well, some of us made it.
But you did it. Truth and the Covenant, the Flood. It's finished.
It's finished.
I'll drop a beacon, but it'll be a while before anyone finds us. Years, even. I'll miss you.
Wake me when you need me.